วันนี้ผมมีข่าวที่จะทำให้คนทั้งโลกต้องภูมิใจ โดยล่าสุดประเทศอินเดียสามารถนำยานอวกาศไปลงจอดบริเวณขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ได้เป็นผลสำเร็จ โดยยานอวกาศลำนี้มีชื่อว่าจันดรยัน 3 และสิ่งที่น่าตกใจที่ท่านควรจะรู้คือ Mission Land on the Moon นี้ถูกกว่าค่าสร้างหนังฮอลลีวูดบางเรื่องเสียอีก โดยโปรเจกต์นี้มีมูลค่าเพียง 75 ล้านเหรียญเท่านั้น ในขณะที่โครงการคล้ายๆกันในประเทศรัสเซียใช้เงินไปถึง 2.9 พันล้านเหรียญ หรือจะเป็นโครงการของนาซาที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 ที่จะเอาคนหลายๆ คนไปอยู่บนดวงจันทร์นั้นอาจจะใช้เงินถึง 93 พันล้านเหรียญ อินเดียทำได้อย่างไร เขาไม่บอกนะครับ ที่สำคัญคืออินเดียเป็นประเทศแรกที่สามารถ land ยานอวกาศ บริเวณขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ได้ ผมว่าผมพูดชัดมาก ประเทศอื่นๆ ใช้เงินเป็น billion ในขณะที่อินเดียใช้เงินเพียง 75 million เท่านั้น อินเดียเริ่มค้นคว้าเรื่องนี้เมื่อพบว่าในบริเวณขั้วโลกใต้ของพระจันทร์มีแหล่งน้ำอยู่ การที่จะส่งยานอวกาศไปบริเวณขั้วโลกใต้ของพระจันทร์นั้นแทบที่จะเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากมีหลุมอุกกาบาตมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรถสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ของรัสเซียเพิ่งระเบิดไป และนี่คือสิ่งพิสูจน์ว่าความสำเร็จของประเทศอินเดียครั้งนี้ไม่ได้มาอย่างง่ายดาย และในขณะที่ยานจันดรยาน 3 กำลังอยู่ในช่วงที่จะ land on the moon นั้น ทุกคนในประเทศอินเดียได้รวมใจเป็นหนึ่ง ภาวนาให้การ landing สำเร็จ และมันก็เกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญคือประเทศอินเดียทำสิ่งนี้ได้ในราคาที่ถูกที่สุดที่ไม่มีชาติไหนทำได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของประเทศอินเดียวันนี้ และนี่คือสิ่งที่ประกาศไปทั่วโลกว่า อุตสาหกรรมทางด้านการบินและอวกาศของประเทศอินเดียไม่น้อยหน้าใครในโลก และนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยเราจำเป็นที่จะต้องค้าขายกับประเทศอินเดีย แลกเปลี่ยน knowledge แลกเปลี่ยน know how ส่งออกสินค้าทางเกษตร เป็นพันธมิตรบูรณาการทุกๆ เรื่อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวอินเดีย ตลอดจนไปถึงนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูง มีการใช้เงินสูง และในอีกหลาย ๆ มิติที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้ไม่ยากเลย And that's one minute with Ram. See you next time.